สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในรายการมาเดือนนะครับปันบรรลัยการมั่วเกมนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สิบสามนะครับอัปเดตใหม่นะครับในวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับโอ้ย วันฮาโลวีนนะครับเอาเรื่องกันนะครับโอเคนะวันนี้เราหายกันไปนานนะครับสองสัปดาห์นะครับโอเคก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็อยู่นิ่งๆไปนะเราทำอะไรนิ่งๆไปเราอัปเดตใหม่ วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยนะโอ้โหอัปเดตใหม่ครับ สถานการณ์นี่บ่ได้เลยนะครับโอเคนะ ก็คือ หมดอะไรตายยากมากเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชม เฮ้ย what the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมต้องมีให้เติมวะชิบหายแล้วมันต้องมีคนเติมแน่เลยมากันเยอะแน่เลยเนี่ยไอเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหน่าจะมากันเยอะนะครับมันมันเติมกันหมดแหละ เซ็งเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหทำไมต้องมีวะ เฮ้ยโดนแล้วเรียบร้อยบางไปเลยนะครับบางไปเลยแต่ท่านผมบางไปแล้ว เฮ้ยไม่จริงไม่จริงโอ้โหอัปเดตใหม่นะยี่สิบสี่นะครับโอเคนะ โอเคนะเออไม่ได้คืบหน้ามาใหม่นะครับเงินนี่น้อยมากเลยเงินน้อยมากธุรกิจตกต่ำ ไม่มีอะไรเยอะนะครับธุรกิจตกต่ำนะวันนี้นะเล่นสักหนึ่งตาเหมือนเดิมหรือเปล่านะสองสามตานะครับหรือเปล่าหรือเปล่าขี้โม้อยู่นั่นนะครับโอเคนะโอเคนะเรามาดูกัน อี พี ต่อไปน่าจะมีอันนี้นะมั้ง ซุ่มซุ่มอันเนี้ยน่าจะมาแล้วมาสักหนึ่งใบพอเพราะว่าพวกเรามันจนนะครับโอเคนะ โอเคนะ อี พี ต่อไปน่าจะมีนะครับโอเคอัปเดตใหม่นี้สุดยอดขนาดไหนเราไปดูกัน มีอะไรเพิ่มเปล่า มีรับเสบียงก่อนรับเสบียงก่อน โอ้ยโอ้ยสี่สิบสองกุญแจ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเลอร์ อะไรเฮ้ยไม่ใช่เมาเลอร์มันคือแรปเตอร์ โอเคนะเราไม่รีรอนะเราไปกันเลยนะมันจะมีการอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับ เราไปลองดูกันนะ โอ้ยท่านผู้ชม ไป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 เราไปกันเลย พวกเรามัน พวกเรามันจนนะครับ ผมผมจนมากนะครับวันนี้ธุรกิจตกต่ำนะครับวันนี้เรามารับเงินดีกว่า ยิงทำไมแล้วโอ้โห ไปไปไปใจไว้โอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้ไม่ใช่เธออะไรเลยวะมันคืออะไรวะ โอ้โห เรียบร้อยผมก็บางไปแล้วนะครับ หุ่นยนต์ผมมันตกรุ่นไปแล้ว ท่านผู้ชมหุ่นยนต์ผมตกรุ่นแล้ว โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหสุดยอด เพื่อนเราไม่ไหวแล้วเราต้องตายแล้ว ขอสักเม็ดหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โหโหโหยิงมั่วเลยเว้ยตาย ของเราบางมากเลย ไม่ตกต่ำแล้ว ไม่เป็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เล่นนานก็เป็นอย่างนี้เลยนะ โยกเยกโยกเยกเลย เพจใหม่มาก็อยากมาลองอัดดูบ้าง มันยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหเลือดมันมันกดนะท่านผู้ชม ตัวเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยมันไม่แรงเลยนะ ไม่ได้เล่นนานนะครับเออเพิ่งจะตกรุ่นเลย โอ้ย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  ไปก่อนไปก่อน เจ็บอ่ะ โอ้โห เล่นเล่นประมาณซ้ายซ้ายเลยกับหน้าเลยโอ้โห มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เรามาดีนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้โหโหบิดบิดบิด เพื่อนช่วยด้วย โอ้โหโอ้โห ช่วยช่วยช่วยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย โอ้แล้วตัวที่มันตกรุ่นไปแล้ว ซิ่งซิ่ง โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะร้อย ซ้ายขวาหน้าหลังเลยโอ้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนช่วย เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบินไปแล้ว บาย ไม่ได้ท่านเรามาแล้วครับ โอเคนะมันเป็นหุ่นยนต์ตกรุ่น นี่ ผมยังไม่ตกยุ่นรุ่นนะตกยุ่น โหไปทางตัว เฮ้ยตรงนี้มันบุกแล้วสามตัว โหหุ่นยนต์สมัยใหม่เลยว่ะ หุ่นยนต์สมัยใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวแกด้วยเพื่อนไอ้ท่านตายก่อนเราเราซวย มันพ่นไฟมันพ่นไฟ บุกมันบุกมันบุก เอาเลยเอาเลย สายมือเพื่อนสายมือสายมือ เฮ้ยไม่จริง โอ้ย แมงมุมเยอะจังวะแถวนี้โอ้โห เราเราจุกดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ มาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมามาตัวเนี้ย โอ้ยมันมันจะตายแล้ววะ ไม่จริงไททันมันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชม จะไหวไหมเนี่ยเราเราจะไม่ไหวตอนท้าย แมงมุมเยอะมาก ไม่จริง โอ้โหแมงมุมโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมไม่ไหวแน่เลย แล้วตัวผมนี่โคตรบางเลยนะท่านผู้ชม โดนลูกซองอะไรพวกนี้นะเรียบร้อยแล้วผมเรียบร้อยแล้ว แม่สูสีมากเลยนะท่านผู้ชม แต่เรียบร้อยแมงมุมเยอะแล้วเรียบร้อยแมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับเป็นคนกลัวแมงมุมนะครับแมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โห แล้วก็ได้ตังค์แสนหนึ่งวะอุ้ยอะไรวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมสามสิบแล้วตัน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 โอ้ย โอ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม อุ้ยเอาเรื่องท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวอัปเดตใหม่มาอย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับ สุดยอดมากเลย War Robot นะอย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะครับ อัปเดตใหม่มานะสุดยอดเลย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเลเวลสามสิบอ่ะ เอาเว้ยแล้วให้กดทำไมอ่ะ เฮ้ยมีแค่นี้ เฮ้ย มันจะมีแค่นี้จริงๆเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวที่มันมาก็คือโอ้ยท่านผู้ชมถ้าใครมาดูอยู่นะถ้าใครอยากเติมมามาเติมเลยกันนะครับ โอ้ผมไม่ไหวแล้วผมจนนะ โอ้ยออกเต็มเลยวะอะไรวะ หรือว่าหรือว่าผมเพิ่งสามสิบแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ย เฮ้ยบ้า โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาลองเล่นดูนะครับเล่นให้ตันดูนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะเว้ยสุดยอดมากเลยนะครับ เราจะให้ทำอะไรอีกนะ โอ้ยกดเล่นแล้วพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอ อี พี ยี่สิบสี่เข้ามานะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองมาลองมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคนะเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะเราก็ขอลาไปก่อนนะ อี พี ที่ อี พี ที่สิบสามนะครับน่าจะมีการสุ่มวันนี้นะครับโอเคนะน่าจะได้อยู่นะมันอยู่นะครับโอเคเรามาลองดูนะเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับเดี๋ยวลืมอะไรหรือเปล่าวะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมอะไรวะ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้บ๊ายบายสู้ โอ้ยเลิกทำหมดเลยวะ โอเคนะ